โอ้ ปัด กราบงามๆ ครับเนาะ กราบสวีดัส กราบสวัสดีครับเนาะ มีหลายคนถามผมว่า ที่ผมหงอกผมเป็นเพราะอะไรนะครับเนาะ ผมก็บอกเขาหลายครั้งหลายครานะครับเนาะ ต่อต่อยครับผม แล้วมันยังย้อนถามว่าแล้วต่อต่อยมันต่อยตอนไหน ก็เพิ่งต่อยไง อ้าว สรุปแล้วมันต่อหรือเพิ่งต่อยกันแน่ โอ้ ผมหงอกครับ <laughs> โอเคนะครับ มันเป็นมุกอีก ก็เขาเรียกว่ามุก มุก มุกนะครับนะ สวัสดีตอนเช้าครับนะ โอ้ คนตื่นเช้าก็จะเข้าใจ โอ้ ไม่เช้าดิ 3 โมงเช้าโดยประมาณ ปัดโธ่ เฮ้ย ใช่คนเมื่อกี้หรือเปล่า นี่ใส่แว่นตาเข้าไปแล้วเนี่ย ปัดโธ่ ดูดีจังเลย โอ้ จังเลยครับนะ วันนี้ผู้บ่าวจะมากินนี่ครับ โอ้ยเนาะ อ้าย เขาเรียกว่ายำไข่มดแดงครับ โอ้ย นี่ครับเนาะ มัน เอาง่ายๆ ซะไป <laughs> ไม่ต้องอายนะ ไม่ต้องอายนะ อันนี้ครับนะ ทุกที่เป็นไข่ที่เรานำไปขายนะครับ อันนี้จะเป็นไข่ เขาเรียกว่าไข่พรากครับเนาะ อันนี้จะเป็นแม่เป้งครับ โอ้ย หมอเขาห้ามผมเลยนะครับ แม่เป้ง แม่เป้งนะ หมอเขาบอกเขาเป็นโรคเกาต์เขาห้ามกินสัตว์ปีกครับ นับตั้งแต่แม่เป้งขึ้นไปครับเนาะ โอ้ น้ำตาจะไหลหลั่ง ถ้าเกิดเกาลักตาเองนี่กินได้หรือเปล่า ได้อยู่ครับ คุณหมอก็คนสวย โอ้ คนสวย โอ้ คนสวย เขาบอกว่าเป็นโรคเกาต์นี่ห้ามกินสัตว์ปีกนะครับนะ แต่ถ้าเป็นผมเกาลักตาเองนี่กินได้ครับผม จุ๊บจุ๊บเบบี <laughs> โอเคนะครับ เมนูต่อไปคือปลาไหลครับ เขาเรียกว่าอ่อมปลาไหล โอ้ยเนาะ ตาผมเริ่มฝ้าฟางครับ สายตาฝ้าฟางเนี่ยครับนะ โอ้ยเนาะ ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เริ่มอายุเยอะแล้ว เขาบอกว่า ความจำฉันสั้นแต่ <coughs> รักฉันยาวครับผม แก้ว เนี่ยมีสองอย่างครับ อันนี้จะเป็นอ่อมเอี้ยนครับ โอ้ ผมไปปักเบ็ดมาได้ก็ โอ้ นี่ครับ หาอยู่หากินตามสไตล์ผม ผู้บ่าวมาแก่ของครับผม ได้อยู่นะ แม่นล่ะ โอ้ย เย็ดเกียดกับไก่ครับเนี่ย ขี่ใส่กูซะเนาะ เดี๋ยวเจอครับ เดี๋ยวเจอต้มผม โอเคครับ ก่อนจะกินข้าวผมขอสักเปกก่อนครับ สุรามันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ แต่มันดีต่อใจครับผม เขาบอกอ้าย รักวัวให้ผูกครับ นอนรักลูกให้ตีครับ ถ้าผมรักสุรา 40 ดีกรี ผมต้องทำยังไง <laughs> ขึ้นครับ ร้านพญยุ่นครับ เซ็นครับ เซ็นเด้อ เซ็นเด้อ เว้ย ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีต่อสุขภาพครับ แต่มันดีต่อใจผม สักโบกครับ แก้คาวครับ แก้คาว ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ถ้าเป็นเยี่ยงอย่างมันจะเมา มันจะไม่ดีครับ ให้ผมกินผู้เดียวนี่แหละ ให้มันตายไปกับใจเลยครับ โอ้ย ปะโธ่ จะบวกครับ แก้คาว แก้คาว ลมเย็นๆ บ้านเราดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อ มีแม่ และมีแนวแก้ที่คอยห่วงใย มา 3 โมงเช้าโดยประมาณครับ เสร็จเวียกเสร็จงานเสร็จการเสร็จการหลายอย่างหลายอย่างเนาะ ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินครับผม มันจะเป็นก้อยไข่มดแดงครับ อ้าว มันจะเป็นไข่ผากนะครับเนาะ กับแม่เป้งครับ โอ้ย แซ่บอีหลีครับ นี่ครับ หนึ่งผู้รอดชีวิตจากบักหวดข่าครับ บักหวดข่ามันฆ่าได้แม้กระทั่งของ โอ้แม่น มันฆ่าได้แม้กระทั่งผักเม็ก ผักติ้ว ผักชีกินและผักหอมเปรย์ ถ้ามันฆ่าของแล้วเรียกผม ผมจะไม่ว่ามันสักคำเลย ผมไปดงยามใดนะครับเนาะ โอ้ ผักติ้วผักเม็กตายเบิด ก็ย้อนบักหวดข่าครับผม ถ้ามันฆ่าของผมจะไม่ว่านะ ชวนผม ผมจะไม่ว่ามันสักอย่างเลย บักหวดข่านี่ นี่คือหนึ่งผู้รอดชีวิตจากบักหวดข่าครับ ผักติ้ว ม้วนไป นี่ครับ คือละก็เขียบพังพัง มาเลือกครับลูกป่านน่ะ ขอกินน้ำนะพวกแก รู้สึกว่ากินเขาได้แล้ว มันจะเป็นปลาไหล เขาเรียกว่าปลาไหลนะครับเนาะ อ่อมปลาไหลครับ โอ้ แซ่บครับ ใส่ใบ เขาเรียกว่าใบ เรียกว่าผักขมๆ อ่ะ ผักไอ้มะระขี้หยอดครับ เอามะระขี้นก โอ้ แซ่บครับ มา ด้วยกันครับ ด้วย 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 ให้ด้วยมาเด้อ คือเมื่อกี้เขากินปลาได้พวกแกน่ะ ด้วยด้วย ผักติ้วผม วันนี้อากาศดีครับ อากาศดี อากาศดี นั่งนอนเบรกแล้วบรรยากาศน่าเซิงกันครับ เราจะมา ขอจุบเบรกกันครับ มาเซิงครับ บรรยากาศอย่างนี้ครับ ได้ฟีลเลยครับ บรรยากาศน่าเซิงกัน ถ้าฝนตกรินสดๆ แซ่บๆ นี่ โอ้ บรรยากาศน่าเซิงกันเลยทีเดียวเชียว คนมีคู่เขาจะรู้ครับ คนไม่มีคู่เขาไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง โอ้ย น้ำตาสิไหลครับ <laughs> ฝากรัฐบาล ฝากลุงตู่ ลุงตู่ ไม่ใช่ลุงตู่ ใครเป็นรัฐบาลมนตรีนะครับ ช่วงนี้ฝากหน่อย ฝากหน่อย ฝากหน่อย บรรจุหน่อย บรรจุหน่อย โอ้โห งั้นอิเล็กทรอนิกส์บาทได้ ขอเหมือนเดิมครับ แต่ฝากบรรจุผู้พิการเมียหน่อยครับเนาะ บรรจุให้เขาหน่อย บรรจุให้เขาหน่อย ผู้พิการเมียน่ะ เขาขาดเมีย หรือแจกเมียก็ได้นะครับ ต้องเป็น 300 ไม่ต้องแจก เราแจกเมียดีกว่า <laughs> มันจะได้อยู่นะ <laughs> ฝากนะครับ ฝากรัฐบาลนะครับนะ แจกเมียให้ผมหน่อย อ้าว ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ โอ้ ที่บ้านผมก็เยอะแยะครับเนาะ ขาดแคลนครับเนาะ แล้วที่เขาเรียกว่าขาดเมีย <laughs> บรรจุในรัฐบาลนะ บรรจุรัฐบาลนะ แจกเมียหน่อยนะ อย่าแจกแต่ข้าวของนะ แจกเงินไม่ต้องแจก แจกเมียมั่งก็จะดีนะ ฝากถึงรัฐบาลผม ได้อยู่ โอ้ นี่ครับเนาะ หลังจากเสร็จเวียกเสร็จงานสายอย่างหลายแนว <coughs> วันนี้มีแนวแก้ครับนี่แหละ ไม่ดี ไม่ควรเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเนาะ ขอสักหน่อย สักหน่อย <sighs> สุราไม่ดีต่อสุขภาพครับ แต่มันดีต่อใจ <coughs> อย่างที่ผมบอก รักวัวให้ผูกครับ รักลูกให้ตีครับ ถ้ารักสุรา 40 ดีกรี ปุดหลานพยุนเดียว <laughs> เซ็นได้เหรอ ไม่เอาไม่พูด ถ้าไม่อ้านี่ไม่ถึง เขาเรียกว่ามาไม่ถึงที่ครับผม การจิบสุรงสุรา โอ้ย น้ำ แต่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ กินเยอะไม่ดีครับ มันเมา โอ้ย อันนี้ผมกินไม่เยอะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าสุรา 40 ดีกรีนะครับ ขอเซ็นเซอร์สักหน่อยนะ ผมเอามาแค่ 20 ดีกรี 20 ดีกรีผมฝากไว้ครับ ผมกลัวผมเมานะ เดี๋ยววันหลังผมไปเอา 20 ดีกรี มันจะได้เสมอตัว เขาเรียกว่าอยู่ตัว ไปครับ บนยางผม น้ำผักน้ำยางครับ หนึ่งผู้รอดชีวิตจากบักหวดข่า ผักติ้ว มันฆ่าได้แม้กระทั่งของ โอ้ แม่งฆ่าได้แม้กระทั่งผักเม็ก ผักติ้ว ผักชีจีน และผักหอมเปรย์ มันคือนักฆ่าเลือดเย็น บักหวดข่า มะระขี้นก นี่ก็คือหนึ่งผู้รอดชีวิตจาก โอ้ เนี่ย เฮ้ย ขออนุญาตครับ ขออภัยครับ มันฟ่งดงเลยนะ หนึ่งผู้รอดชีวิตจากบักหวดข่า ผักอิหยังวะ มะระขี้นก มันหนีตายมาได้นะครับนี่ ถ้ามันไม่หนีตายมา บักหวดข่าฆ่ามันหมดเลยนะครับ ตายหมดเลยนะ ละมุนละลายในปากครับ นุ่งตัว โลเคชั่นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวยังไงก็อาณาจักร เขาเรียกว่าอาณาบริเวณผมครับ เห็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ยนะ เป็นล้านไปเลยครับนี่ หม่องนี้นี่ อย่าว่าเด้อ เห็นแต่เที่ยวท่องเที่ยว เที่ยวแต่ดงแต่ท่งแต่ป่านี่ เขาเรียกว่าผู้ชายทำมาหากินนะครับ แต่รวยนะ ผมรวยเด้ รู้ไหมนะ สาวๆ นะ อย่าเห็นมันมองภาพลักษณ์เป็นคนจนนะ ผมรวยนะ เอาจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นนะ ผมรวยจริงนะครับเนาะ ปกติคลิปอื่นเขาจะบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ผมไม่สร้างภาพ ผมจริงนะ ผมรวยนะ รวยน้ำใจครับผม บ้าเฉียบ เอาใจผมไปเต็มๆ เลย ท่านผู้ชมที่รัก เพราะถึงผมจะเปลี่ยนกันนะ อ๋อ ไม่ดีนะครับ สุราไม่ดีต่อสุขภาพนะครับนะ จริงๆ นะครับ ไม่ได้พูดเล่นนะ เรียกว่าแก้เมื่อย แก้เมื่อยครับ แก้เมื่อยว่ากันเนาะ แก้คาว แก้คาว ก้อยไข่มดแดงครับ อื้อหือ เขาบอกช่วงนี้หอมแพงนะครับ แต่ผมจุ๊บฟรีครับ บ้าเฉียบ ขอจักโบกนะครับ โอ้ย ฝาก ใครดูนะ ฝากหน่อยนะ ฝากหน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเนาะ ทางเพจนะครับ ออมสินหนูนาฟาร์ม ติดตามให้เขาด้วยนะ ของเขาดีจริงๆ นะ โอ้ ไม่จะบอกครับ สร้างรายดงสร้างรายได้ได้หมดครับนะ แล้วก็เฟซบุ๊กธรรมดาครับ ออมสิน ชุมภักดีครับ เป็นตาสีแซ่บขนาดนักครับเนาะ เฮ็ดแต่เวียกแต่งานนะครับ บ่คือหมู่ ไม่ติดหรูไม่ติดรวยครับ ไม่สร้างภาพ เอาความจริงล้วนๆ ครับเนาะ พวกสร้างภาพก็สร้างไปเถอะ สร้างได้ก็แค่นั้นแหละครับ ความจริงไม่มีหรอก ผมไม่สร้างภาพ เอาจริงๆ นะครับ ปกติเห็นตามทุ่งตามทาตามดงตามป่าหมดเลยครับเนาะ ไม่สร้างภาพเนาะ เอาความจริงมาพูดกันเลยนะครับ ไอ้พวกสร้างภาพก็มีเยอะแยะในเฟซบุ๊กครับเนาะ มันจะลงจะรวยอะไร เฮ็ดหลังท่อกับไฟก็มีครับ แต่เขาเรียกว่าอัปเกรดนะครับเนาะ ก็ช่างเขาเนาะ แต่ผมจริงๆ ครับ เอาจริงๆ มาเลย ความจริงมาเล่าครับเนาะ อย่าลืมครับ ติดตามและติดใจให้หน่อยนะครับ ออมสินหนูนาฟาร์มในแฟนเพจนะครับ เพจในเพจนะ และปกติเอาแฟน เขาเรียกเฟซบุ๊กธรรมดาก็ออมสิน ชุมภักดี ติดตามกันหน่อย แล้วก็นี่ครับในช่องยูทูบเขามีนะ โอ้ ของเขาดีจริงๆ ครับ ของเขามาเลยนะ เรอทะครับ รักเธอ โอ้ ผมเอี่ยมครับ ขอโทษขออภัย นี่ครับ ออมสิน ชุมภักดีในช่องยูทูบนะครับ เขาเปิดสองช่องแล้วนะ ช่องแรกหมูเสี่ยวๆ เกี้ยวสาว เขาก็ได้จีบสาว โอ้ย ไม่เคยบอกเห็นอย่างนี้นะครับ คารมเป็นต่อเลยครับ รูปหล่อเป็นรองครับ แต่ผมมีทั้งสอง หนักใจเยอะ <laughs> เกิดได้เพราะจีบสาวนี่แหละครับเนาะ ในมุกเสี่ยวๆ ผู้ติดตาม 6-7 พันแล้วนะ โอ้ ผู้ติดตามเยอะแยะครับ ของเขาดีจริงๆ โอ้ย เปิดสร้างรายได้หมดทุกอย่าง และช่องที่สองครับ ออมสิน ชุมภักดีครับนะ โอ้ย นางแท้แหล่ใส่แว่นตาดำ โอ้ เป็นตาสีแสบขนาดนะครับ ติดตามและติดใจเขาด้วย ของเขาดีจริงๆ นะ ไม่อยากจะบอก ฝากหน่อยครับ ฝากแม่ม่ายกดไลค์ แม่ฮ้างกดติดตาม แม่ลูกอ่อนกดติดใจครับเนาะ โอ้ ไม่ใช่ดิ แม่ฮ้างลูกติดกดแชร์ครับเนาะ ถ้าใครกดนะ ไปติดตาม ไปกดคืนถึงห้องเลยทีเดียวเชียว จุ๊บจุ๊บเบบี